ลัดคิวแซงคิว จากที่แกะมาแล้วมาดูตอนท้ายเลยนะจ๊ะ ป้าจ๋าแกงมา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  แซ่บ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  แกงกะหรี่ใส่หมูใส่ใบชะพูใบแมงลัก เห็ดจ้าเห็ดจ้า แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บอีหลีเด้อบ่ได้ขี้ตั๋ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องป้องปายป้าจ๋าไปแซงคิวเลย ขึ้นหัวคลิปเลยล่ะ ขอบคุณค่ะ ไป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 แกงหน่อไม้นัวนัวใส่ปลาร้าทำเองจ้าแซ่บเสยจ้ามาเด้อ จ้าพี่น้องแกงเสร็จแล้วกิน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  ตามสัญญาแกงหน่อไม้สด ใส่หมูนิดหน่อย ใส่เห็ด ใบชะพูใบอีเลิศผักอีตู่จักน้อย อันนี้ที่ป้าจ๋าเล่าให้ฟังว่า น้องสิมาเลี้ยงน้าแจ๋วสิมาเลี้ยงกุ้งยังอยู่เด้อจะแบ่งไว้ให้เพราะว่าสิมีคนมาอีกนะ อันนี้ป้าจ๋าก็เลยอันนี้คุณยายเอามาให้ น้าแจ๋วก็ยายจ๋าซิมไปแล้ว อันนี้ตำมะฮุ่งจานใจ โอ้ยป้าจ๋าลืมเอาผักเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าพักก่อน มาแล้ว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 ผักผัก มีถั่วพลู ป้าจ๋าบ่ได้กินกินให้เบิ่ง ถั่วพูอ่อนอ่อน ผักชีลาว หลายปานนี้มื้ออื่นก็สิแกงเครื่องในไก่ แล้วก็ผัก หอมป้อม กับข้าวหนึ่งกระติบ มื้อนี้กินกัน สามสี่คนสี่คน นี่ สดสด ป้าจ๋ากับอันน้าแจ๋วจก นี่จ้ะ ขาวขาวโอ้ยนิ่มแท้ๆได้ข้าวค่ะ ป้าจ๋ามีสูตรสิบอก นึ่งข้าวบีบมะนาวใส่นิดหนึ่ง นิ่มมาก อันนี้ข้าวบ่แม่นข้าวใหม่เด้อจ้ะอันนี้เป็นข้าวที่ เป็นข้าวเก่าแกงหน่อไม้นี่ซิมแล้วลองแล้ว จวดคักปานหยังใช้ใส่กระกระชายนิดหน่อย ตำมะฮุ่งนี่เป็นมะฮุ่งอยากเหี่ยวล่ะแต่ว่ารสชาติยังแซ่บ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์เดี๋ยวสิไปป้าจ๋าสิไปตำแจ่ว มาเด้อจ้ะพี่ๆน้องๆตามสัญญาป้าจ๋าเอิ้นกินข้าวแกงหน่อไม้ตำมะฮุ่งมาจ้าบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวป้าจ๋าไปตำแจ่วก็ยังขาดอีกหนึ่งอย่าง มื้อนี้เมนูที่เฮ็ดส้มตำแกงหน่อไม้ ย่างกุ้ง <laughs> บ่แม่นเมืองย่างกุ้งเด้อ ป้าจ๋าย่างกุ้งตลกแหละยายจ๋าไปจ้าป้าจ๋าขอบคุญขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ ป้าจ๋ายายจ๋า ยายจ๋าผีบ้า <laughs> ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าด้วยจ้ะเด้อพี่ๆน้องๆต่างประเทศพี่นุกกี้ อ่า มาดามไอ้เพิ่นมาดามไอ้เพิ่นเนาะแล้วก็พี่คุณแล้วก็ อ่า แม่ขวัญแม่นางหลายๆหลายๆแม่หลายๆแม่ มีอ้อยพี่มีอ้อยแม่มีอ้อยของป้าจ๋าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บเฮ็ดกับข้าวงามเฮ็ดกับข้าว สุดยอดเลยเรื่องอาหารการกินของเพิ่นนะจะแม่นสวยหรูอลังการถ้าเข้าประกวดเนี่ย ป้าจ๋าบ่ได้เข้าข้างเด้อต้องได้ที่หนึ่งแน่นอน คนทรงนี้จะต้องอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ <laughs> เพิ่นหา อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนทุกๆบ้านเด้อจ้ะเด้อสารพัดสั้นก็จะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ หลายๆช่องหลายๆช่องของ เพิ่นเลาะกินเที่ยวเกาหลีนะเนาะ แล้วก็ อ่า แม่กิมฮีแล้วก็ ป้าจ๋าเป็นอย่างจังแล้วก็แล้วก็ป้าจ๋าจำบ่ค่อยได้หลายๆช่องหนุ่มสุรินทร์เพิ่นโชคแล้วก็ช่างเล็กช่างเมียเมียช่างหลายๆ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 ป้าจ๋าเอ่ยฮอดบ่ทั่ว หลายๆคนหลายๆช่องโดยสาวผู้ไทยพัดถิ่นสาวผู้ไทยอินดี้ หลายจ้ะหนุ่มอินดี้โมนะ อันบ่าวเมืองเลยอีหยังหลายคัก ป้าจ๋าหาแฮงความจำเบ้อๆบะๆจำได้จำบ่ได้ป้าจ๋าขอบคุณเบิดทุกๆบ้านเลยเด้อจ้ะขอบคุณมากเอาคลิปกินนะจ๊ะ คลิปกินนะจ๊ะ แต่บ่ได้กินให้เบิ่งป้าจ๋าบ่ได้กินให้เบิ่งบ่ได้จวดให้เบิ่งจ้าเทื่อยายอันนี้ขี้ตัว เพราะว่าเวลาป้าจ๋าถ่ายคลิปกินก็อย่างที่พี่ๆน้องๆเห็น มันบ่ค่อยเห็นเนาะ มันก็เป็นการคล้ายๆขี้ตัวป้าจ๋าว่าแม่นบ่ <laughs> ป้าจ๋าขอโทษขออภัยเด้อโทรศัพท์ป้าจ๋าก็ ยี่ห้อธรรมดาเด้อบ่แม่นอันน่ะกะที่มันใช้ได้หั้นนะ ก็ดีดีกว่าบ่มีใช้เด้อจ้ะอย่าประมาทญาติคุณ <laughs> อย่าประมาทญาติคุณดีดีกว่าบ่ได้ เพราะว่าอันนี้ล่ะเป็นก่อเกิดเป็นเหตุเกิดถึงป้าจ๋าถึงได้มีทำ YouTube เลย เข้ามาเฮ็ดช่อง YouTube แล้วก็บ่แม่นแต่ว่าเข้ามาแล้วอันป้าจ๋าสิเฮ็ดคนเดียวไปคนเดียวไปบ่เป็นจ้ะ ป้าจ๋าต้องมีพี่ๆน้องๆร่วมเดินทางเนาะจ้ะเนาะ ร่วมจูงไม้จูงมือร่วมเดินทางกำลังแรงใจทุกๆบ้านทุกๆเฮือนทุกๆคนที่ส่งมาให้ป้าจ๋าแล้วก็ ทีมงานครอบครัวของป้าจ๋า และป้าจ๋าขอให้ทุกๆๆๆๆบ้านอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่เว้าไกลบ่เว้าไกล บ่เว้าไกลบ่เว้าไกลให้มีแต่ความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่จนจ้า จวดจวดขอบคุณค่ะ